สบายดีได้ไหมสุเจ้าก็ได้ สบายดีสบายดี
สบายด
สบายดีพี่
ี
โดย
น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
บ่ได้ว่าเขามีเขาแปลงกล่องมาแล้ว
มันถือแสงเนาะ แสง
เอาแล้ว โอเคเอาได้แล้วบัดนี้
พ้อกันช่วง เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ เช้ามื้อนี้เป็นจั่งใดสะกึม
คืนนี้นอนบ่หลับบ่พอมี ขี้เฮาลูกชาย เพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้องเพิ่นแพ้อาจจะแพ้อากาศ แพ้อากาศหรือแพ้ฝุ่นเป็นผดเต็มกระโตเลยพี่น้อง เห็นแล้วก็ตกใจเอ้า คือเป็นก็เป็นหลายมื้อเลยแหละแต่ว่ามันบ่แห้งหั้นนะป้าไปโดนแล้วบัดนี้เซากึมก็บ่อยู่แน่
โดย
มาพี่แน่แล้ว
ไผจะดูแลลูกเจ้าอยู่เรือน
คิดว่ามันสิเซา อยู่นำแม่ตู้นำแม่เฒ่าเพิ่น
อืม
แต่ส่วนหลายเพิ่นมักเข้าไปสีข้าวมักไป แบกกระสอบข้าวไปขนห้ำขนหยังตามประสาเด็กน้อยหั้นแหละไปลิ้น
อืม ก็สิแพ้คายเขาแน่แหล้วเนาะคันเป็น
แม่น
โอ้ปะไว้โดนโพดเนาะอันนี้นะ
แม่น
ลามบักหลายๆหนึ่งตุ่มพี่น้องเอ้ย
แม่นเต็มเอิกเลยพี่น้องเต็มเอิกเป็นผดแดงๆตุ่มแบบสุก แบบแดงสุกๆใสๆนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
มื้อนี้ก็เลยว่าสิพากันกลับบ้านด่วนเลย
แม่นกลับบ้านด่วน
พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณจักโมงคันเจ้าเมือประมาณ8-9โมงฮอด
ก็สิฮอดประมาณบ่ายเนาะบ่าย 2 บ่าย 1 บ่าย 2นี่แหละ
โดย ค่อยไปค่อยมาเนาะเดินทางก็พี่น้องเอ้ย
โดย
สองคนนี่ก็อยู่พี่ก็สองคนพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิเข้าไปเบิ่งเยี่ยมสาวคิมและตอนเที่ยงนี่ อาการ
อากาศร้อนแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นๆอาการก็ดีขึ้นเนาะเพิ่นส่งมาอยู่บ่
ส่งมาอยู่เมื่อคืนเพิ่นว่าอิหยังค่าเลือดไอ้ สูงเกินเพิ่นว่า ก็เลยเจาะเลือดไปอันเบิ่งอีก
โดย
ตอนแรกว่าสิดูดน้ำออกเนาะแต่เพิ่นก็บ่กล้าดูดเพราะว่าค่าเลือดมันสูงอะนะ
ว่าสิดูดน้ำออก
แม่น
จากท้อง
แม่น
ค่าเลือดสูงก็เลยหยุดก่อน
โดย
อ๋อ ก็เรื่อยๆหั้นแหละเนาะ
แล้วก็
เป็นจั่งใด
แม่นเพิ่นสิก็เพิ่นสิรักษาเพิ่นก็สิเบิ่งผลตรวจ
เมื่อคืนนี่เพิ่นว่าให้เลือดไปจักถุง7ถุงบ่
ให้เลือด
แม่นให้เลือด
คือหลายแท้สบาย
เพราะว่าไอ้ ค่าเลือดนี่มันคืออิหยังก็บ่เข้าใจเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าค่าเลือดสูงแล้วก็เลยให้เลือดไปอีก
อืม
ให้เลือดไปอีก เมื่อคืน
อ๋อ
กินข้าวเริ่มกินข้าวได้แล้วพี่น้องเอ้ยสาวพิมก็ได้
แม่น
เริ่มกินข้าวได้แล้วก็เริ่มมีชิ้นมีหนังขึ้นเนาะ มี แรงว่าซี้ซะพี่น้องเอ้ย ดีขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะ ดีแหละพี่น้องเอ้ย คันบ่มีแนวอันมาแทรกซ้อนอีกเนาะก็ภาวนาอย่างเดียวแหละพี่น้องเอ้ยขอให้ ดีเซาไวๆเนาะ
แม่น
ก็เบิ่งนี่แหละกับเขาสาวกึมเพิ่นก็สิเมือบ้าน ก็ประมาณจักมื้อสาวกึม
คันเพิ่นเซาก็สิลงมาค่ะลงมาก็ไปหาหมอประมาณทายาเบิ่งประมาณ 2-3 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งเราเบิ่งก่อน
โดยโดย
เพราะเราก็บ่จักว่าเราเป็นหยังนะพี่น้อง <laughs> ก็เห็นแต่คืนนี่ก็นอนจนบ่หลับว่าโอ้ว่ะ โทรไปหายายพร้อมว่าเป็นหยังคือบ่บอกว่าเป็นตุ่มคือปาไว้หึงแท้เลาล่ะว่าเอ้าอันคือว่ามันสิเซาคือว่ามันเป็นตุ่มธรรมดาตุ่มผดอะนะบ่มี
โดย
แล้วมันใหญ่มันลามขึ้นแล้วมันก็เป็นสุกๆมันก็แต่พี่มันก็บ่เจ็บบ่หยังใดแล้วก็ต่อมามันก็แสบๆบัดนี้พี่น้อง
สิแหล้วเนาะคันแม่บ่อยู่แล้วก็แล้วโลดได้พี่น้องเอ้ยลูกเต้าเพิ่นก็ได้บัดนี้
แม่น
สาวไลนี่จักแนวใดลูกเพิ่นก็อยู่บ้านเนาะ
โดย
เออ นั่นแหละมา
ก็ว่าสิเมือวันที่28ก็สิลงมาเนาะเพราะว่าเมือก็ พาลูกไปซื้อชุดนักเรียนอีกอยู่เพราะว่า
โอ
เพิ่นยังบ่ได้ซื้อนะผู้น้อยแต่ผู้ใหญ่น่ะเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นว่าเงินบ่พอแม่
้ โดยโดย
ก็เลยสิพาลูกสาวไปซื้ออีกรอบหนึ่ง
เอ้า
แล้วก็ซื้อเกิบไปให้เพิ่นนำเนาะเพิ่นก็อยากได้เกิบหั้นนะ
สู้ๆเนาะ โดย
เกือบเข้าโรงเรียนเนาะ
มีแต่ว่า บอกสาวพิมพ์แล้วเนาะเมื่อวานนี่บ่
บอกแล้วมื้อนี้ก็ว่า บ่ได้ขึ้นไปหาเด้อว่าสิได้เมือแต่เช้าเลยบ่ได้อั่นขึ้นไปเยี่ยมเด้อ
แม่นแม่น
เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังว่าเดินทางปลอดภัยเด้อแล้วก็ถามว่าเอื้อยบ่ได้กลับนำบ่ตอนแรกน่ะว่าเอื้อยบ่ได้กลับเนาะก็เลยบอกว่าอ๋ออั่นพอดีน้องอั่นแพ้หยังบ่รู้เพิ่นก็เลยสิกลับพร้อมโอ้โอเคเพิ่นก็ว่า บอกให้เอื้อยเพิ่นนั่นขับรถค่อยไปค่อยมาเด้อเพิ่นบอก
ก็ตื่นเช้ามาก็เพลียๆบ่มีนอนบ่หลับ
อืม
มันมีความเครียดเนาะเครียดหลายสิ่งหลายอย่างก็นอนบ่หลับเด้พี่น้อง แฮ่งคนเป็นโรควิตกกังวลอยู่แล้วมามีความคิดมันเนี่ยมันก็สิบ่หลับโลด
เจ้าก็กินยาบ่แต่ละมื้อ
กิน ยังคิดอยู่คะแนนว่ามาหาหมอรอบนี้ก็ยังเป็นอยู่แบบมักแบบว่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดมักเศร้าหั้นนะพี่น้องเราต้องได้กินยาต้านเศร้าบ่คะมี มักร้องไห้แล้วเขาก็สิเพิ่นคันหมอเพิ่นก็สิมียาต้านเศร้าให้กิน
ถ้าไผเป็นโรคอันนี้ก็คือสิเข้าใจเนาะพี่น้องที่ว่าเอื้อกึมเพิ่นเป็นตอนนี้เนาะ
แม่น โรควิตกกังวลอยู่แล้วถ้าเรามีแนวกระตุ้นมีความเครียดมันก็สิเฮ็ดให้ นอนบ่หลับกินบ่ได้ กินบ่ได้คือเบิ่งเมื่อวานนี่มาแต่ บ้านพี่คมนะข้อยบ่ได้กินข้าวเลยเดะ
โดย
ข้อยไปเซเว่นกับเจ้าแล้วข้อยซื้อนมกับโยเกิร์ตมาแล้วข้อยแล้วเลยเดะบ่มีบ่อยากเลยข้าวมันเป็นอิ่มๆอึกนึกอยู่
โดยโดย
เป็นแบบบ่อยากข้าวมีความเครียดลมในกระเพาะก็เต็มอยู่แบบจักจั่งใดแบบพี่น้อง บ่ปกตินะบ่ปกติ
แม่นเนาะเพราะว่าเรามีพยาธิประจำตัวแล้วก็แฮ่งแนวกระทบกระเทือนเนาะจิตใจมันแฮ่งอันนั้นเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น บางเทื่อเฮาก็ มันมีทุกคนมันก็มีภาระมีเวียกอยู่แล้วเนาะบ่มีเนาะ
โดย
แต่คือเฮามาอยู่นี่ก็คือเฮาเว้าแหละพี่น้องว่าเสียสละช่วยเหลือน้องพิมพ์แล้วก็เป็นการเฮ็ดบุญใหญ่นำกัน ก็เลยต้องอดทนให้ถึงที่สุด ถ้าน้องบ่เซาเฮาก็บ่ได้เมือ
โดย
ก็ต้องสู้ทนอยู่นี่อดทนจนกว่าคุณหมอเพิ่นสิเบิดความสามารถพู้นแหละ
โดยแม่นแม่น
เฮาก็สู้กับคุณหมอสู้กับทุกๆคนและก็ฝากพี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้เฮาแน่
โดย
บางครั้งซุเฮาก็คือ FC เพิ่นคอมเมนต์นั่นแหละ บางเทื่อคนป่วยก็ ใจบ่ดีแน่เนาะคือน้องพิมพ์ก็เว้าไปก็ซั่นแหละ ที่เฮาเว้าไปแล้วนะแต่เพิ่นก็เข้าใจเนาะ
โดยแม่น
FC เพิ่นก็ให้อภัยเพิ่นว่า บ่เป็นหยังเพิ่นว่าเข้าใจว่าคนป่วย
แม่น ถ้าเราผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะก็ สามารถแนะนำเนาะในสิ่งดีๆเราก็พยายามปรับปรุงเนาะบางเทื่อเราก็หลงกับปากคำเว้าพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยหั้นแหละ
โดย แม่น
ก็สิปรับปรุงพยายามแต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ว่า FC คอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะอ่านทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพียงแต่ตอบบ่เบิดซื่อๆมันหลาย
โดย แม่นอ่านเบิด
เด็กก็พยายามตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เนาะที่ว่าพ่อๆแม่ๆ ให้กำลังใจมาพี่น้องเอ้ยก็ดีใจเนาะที่ว่า คุณหมอแหละพี่น้องเอ้ยอย่างเช่นกับคุณหมอเนาะสไลด์
โดย
อ่ะกราบขอบพระคุณทางคุณหมอหลายๆเด้อเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงพี่น้องเอ้ยน้ำใจเพิ่นงดงามเนาะคือเพิ่น
แม่น
มาโอ้ลมกับพวกเราเมื่อวานนี้หั้นนะกับญาติเพิ่นก็ จั่งใด
บ่ถือโต
แม่นบ่ถือพี่น้องเอ้ย
เอ้าข้อยเห็นเพิ่นย่างเข้ามาข้อยเห็นเพิ่นข้อยยังดีใจเนาะอุ๊ย
จื้อแล้วเนาะ
โดย
เออ
ข้อยก็ยังจื้อเพิ่น
เด้อาจารย์เพิ่นมาแล้วก็เลยบอกดีใจเดะเวลาเพิ่นเว้านำยังโอ้แบบรู้สึกว่าขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะเพราะว่า
โดย โดย
เพิ่นเคสนี้เพิ่นก็รับแบบว่าบ่ให้เมือเลยก็บอกโอ๊ยคุณหมอถ้าคุณหมอปล่อยเมือมื้อนั้นนะหนูก็คือสิบ่ได้มารักษา
โดย
ฮอดมื้อนี้หนูก็บอกเว้าตามความจริงเนาะที่ว่าเรารู้สึกมาว่าโอ้บ่มีเงินเนาะเพิ่นคันแม่นเพิ่นปล่อยเมือน้องก็คือสิยังท้องใหญ่อยู่ดอก
แม่นแม่น แม่น
อันนี้คือว่าเพิ่นบ่ปล่อยเลยเพิ่นบอกว่า
โดย
ถึงบ่มีงบก็ช่างเพิ่นว่าให้รักษาเอาชีวิตคนนี่ไว้ก่อนเรื่องเงินนั่น
โดย
หา ใช้หาจ่ายนำหลังเพิ่นว่า
โดย
โดย
คนนั่นสิบ่ไหวแล้วยังสิอยากเมืออยู่เพิ่นก็เว้าเนาะเพิ่นก็หวังดีกับเราก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะคุณหมอ
แม่น ขอบคุณคุณหมอเนาะ
คุณ
ที่เพิ่นให้ความรักความเมตตามนุษย์ตาดำๆบ่มีเงินมีคำ
โดย แล้วก็มื้อวานนี้เพิ่นก็ยังบอกว่าให้สู้เด้อเพิ่นว่าเนาะทางอันญาติแล้วก็ทางผู้ป่วยเนาะสู้ไปอดใจรอเพิ่นว่าใช้เวลาแหน่ก็คล้ายคือเครื่องยนต์นี่แหละเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยต้องมีซ่อมแซมอิหยังนู่นนั่นนี่ต่างๆเพราะว่า
อืม แม่น
ปล่อยให้มันพังจน
มันดนแหละเนาะ เออแม่น
สิซ่อมบ่ได้แล้วเนาะคันแม่นว่ารถก็ได้จน
แม่นแม่น
แรงอีหลีแล้วล่ะจน บ่เหลืออิหยังที่มันดีเนาะ
แม่น ต้องหาเครื่องอะไหล่มาใส่หั้นนะ
โดย
มันใหญ่แล้วมันไปกดทับอิหยังต่างๆเพิ่นว่าผ่านมาหั้นเนาะ
อวัยวะข้างในทุกส่วนพี่น้องเอ้ย
เออแม่นแม่น แม่น
ตับไตไส้พุงมันตับทับบ่ได้บ่มีเอ้ย
แม่นแหละ
แม่น
คือเมื่อวานนี้เพิ่นก็เอ็กซเรย์ปอดเนาะ แล้วก็ หมักไข่หลังอะไรเพิ่นว่ามันอยู่ใกล้ๆกันว่ามันปกติบ่หลังจากที่ผ่าตัดแล้วน่ะ
โดย
กับแบบนั้นแหละพี่น้องมันต้องได้เช็คแต่ละอันแต่ละอันแบบว่า
แม่นแม่น
เอาง่ายๆซะว่ามื้อนี้ซ่อมเดือนอาจสิเป็นว่าอาทิตย์นี้มาซ่อมตัวนี้ซ่อมแล้วสมานแผลดีแล้วก็มาซ่อมตัวนี้สินะบ่มี
แม่น
โดยโดย
มันจะเป็นแบบซ่อมมดลูกแล้วเพิ่นก็มาซ่อมเพิ่นยังว่าอยู่เบิ่งมาคาหลังเบิ่งก่อนมาคาหลังดีบ่เพิ่นว่าปอดดีบ่เพิ่นว่า
โดย
มันไปกดทับหลายๆอัน
แม่น
แล้วหมอแต่ละหมอก็ หมอบ่แม่นสิว่าหมออันเดียวหมอผู้เดียวแล้วมารวมเบิดโลกบ่แม่นพี่น้องมันจะเป็นหมอเฉพาะทางเฉพาะไผเฉพาะมัน
แม่นแม่น
มาเบิ่งน้องพิมพ์
ตามที่คุณหมอเพิ่นเว้าวานนี้เนาะพี่น้องแล้วก็
แม่น
สิว่าจั่งใด
เพิ่นยังบอกจะถึง100คนแล้วนะ
เออแม่นแม่น
จะถึง100คนแล้วนะไอ้หมอไอ้ที่มาเบิ่งน้องเพิ่นว่า
แม่นโอ้เพิ่นก็ว่าโอ้ว่าเนาะแต่อัน โรงบาลอันศรีนครินทร์นี่เคสสาวพิมพ์นี่ใหญ่สุดเพิ่นว่าพี่น้องหนักเนาะหนักสุดแฮงอีหลีเพิ่นว่า
แต่ก็โรคก็บ่ได้โรคร้ายแรงเนาะแต่ว่ามันใหญ่ซื่อๆเพิ่นก็บอก
แม่นแม่น
เนื้องอกบ่ร้ายแรงก็สำโรคร้ายแรงได้เซาไรเอ้ยมันสิฮอดล้านบาทเลย
ก็มันใหญ่หั้นแหละเออก็แม่นอยู่ ก็มันบ่ได้ว่าเนื้อแบบเนื้อร้ายเด้เออ
เนื้อร้ายนะเนื้องอกบ่แม่นมะเร็งเนาะเพิ่นว่า
แต่ว่า มันใหญ่น่ะเป็นใหญ่เคสที่ใหญ่แล้วก็เคสพิเศษน่ะ
บ่ ค่อยว่า คะแนนบ่มาหาหมออยู่นี่ก็คองตายพี่น้องเพราะว่ามัน
แม่น
เหลือทนแหละเนาะมันเตรียมสิตายคันเป็นบักเป้ามาหุงก็สุกงอม
แม่น
<laughs> เออ
อีกบ่โดนประมาณนี้นะ
แม่น
เอาเว้าง่ายๆแบบบ้านๆเราซะพี่น้องเอ้ย
แบบ
อัน เราเบิดทางไปแล้วเนาะเบิดทางเข้าทางออกแล้วทางสาวไลก็หาอันປິ່นปัวน้องก็
แม่น
มาสุดขาดบ่นี้แหละพี่น้องเอ้ยส่ำว่า เพิ่นฝากชีวิตไว้อยู่นี่เนาะเออเพิ่น
โดย
คุณหมอเพิ่น ค้นชีวิตใหม่ให้สาวพิมพ์ว่าซี้ซะ ได้ส่ำเกิดใหม่ว่าซี้ซะสาวไลเอ้ยเนาะส่ำพิมพ์คนใหม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นคนเก่าเนาะ
โดย
อันจากเลื่อนไปเบิ่งคลิปมันค่อยเบิ่งอยู่ในคลิปที่เรามามุกดาหารเบิ่งแล้วก็โอ้ยว่าเอ้าบ่เท่จนเว้าเด้บ่เท่ว่า
เอ้าเบิ่ งในรูปก็ยังโอ้ แบบเห็นเดี๋ยวนี้กับ หลังก่อนเรามาเนาะ
โดย
มันคนละคนเดะ
เอ้าข้อยก็ยังเว้ากันอยู่กับสไลด์กินตอนเก็บเครื่องสิลงมาเนาะว่าโอ้เฮาชีวิตสำละครยิ่งกว่าละครเนาะมาเมื่อแรกเนาะว่าสาวพิมพ์ว่าสไลด์บ่จักหน้าจักหลังบ่จักทางเข้าทางออก
แบบ เสื้อผ้าก็ คนละโตมาเนาะฝนก็ตกเน่ามานำทางเว้ากัน
เสื้อผ้าก็ แม่น เสื้อผ้าคนละชุดตื่นเช้ามาเออสลาให้ไปซื้ออีกก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วผัดเอาตัวเก่ามายัดขึ้นรถบ่จักเน่าจักบูดมันฝนตกนะพี่น้องฝนรินแม่นบ่จักหม้องซักผ้าซักแพร
ฝนตกซ้ำเนาะ
ไปหาซักผ้าบ่
เฮาสิไปจึ้งอยู่ไสเนาะเฮาสิไปหยุดอยู่ไสเฮาสิไปรออยู่ไสแบบมื้อน่ะอาทิตย์แรกหมอยังบ่ได้ยังบ่ฮู้ว่าสิรักษาอิหยังบ่ได้เนาะเนาะสาวพิมพ์เนาะมีแต่ว่า
โดย
โดย
ว่าเตรียมว่าสิให้คีโมบ่หรือสิอิหยังอิหยังก็เพิ่นก็ยังปรึกษากันช่วงนั้นมันยังบ่เป็นตุเป็นตะยังแบบ
อ๋อ
จับจุดยังบ่ได้ช่วงแรกๆก็คือแบบป๊อ
คิดมาแล้วก็ยังรู้สึกสงสาร
แม่น
แม่นแบบว่าชีวิตแบบว่า
<laughs> สงสาร แม่น
รันทดแฮงหรือบ่เคยจักเทื่อได้สไลด์ว่า
ตื่นเช้ามาก็ต้องหอบข้าวของออกมาโรงพยาบาลเนาะก็มานั่ง ตั้งตารอว่าลุ้นว่าสิได้ผ่ามื้อใดสิได้รักษาบ่หรือจั่งใดเนาะก็แนวว่ามานอนรอก็เป็นอาทิตย์หั้นน่ะก็ยังลุ้น
แม่น
แล้วก็ฮอดมื้อผ่าอีกแล้วก็ลุ้นอีกว่าสิปลอดภัยออกมาบ่สิจั่งใดลุ้นโอ้หลายสิ่งหลาย
อืม
ก็ยังโชคดีเนาะที่ว่าผู้ผ่าตัดคนนั้นเพิ่นเลื่อนเวลาให้แม่นบ่
อย่างแบบ โดย แม่น
โอ
แม่น
้
ก็ยังไอ้อยากนี่ยังบ่ได้ถามคุณหมออยู่ว่า เพิ่นได้ผ่าหรือยังหรือจั่งใดแต่ว่าเพิ่นว่าเดือนนี้เดือนมัน
โดย
วางผ่านมา
อาจจะได้ผ่าเนาะเพราะว่าเพิ่
โดยเพราะว่ากลางเดือนเพิ่นว่า
นบ่ร้ายแรงคือสาวพิมพ์นะพี่น้องแต่ก็เพิ่นก็ยังใจบุญได้นี่เนาะที่ว่าให้
โดย
เลื่อนให้สาวพิมพ์ผ่าก่อนแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าปกตินี่เพิ่นต้องรอคิวเดะเนาะ
อืม
อันนี้เรามาอัน
รอคิวระดับเดือนพอได้บ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไวสุดน่ะเดือนนึง เฮ็ดบ่คือน้องสินไซยังบ่ได้พาอยู่
คือว่าแล้วสาวพิมพ์มันบัดหนักอีหลีพี่น้องเอ้ยเคสตามหนักอีหลีเดะ และบ่เท่ถามข้อยว่ามื้อมาทีแรกไผว่ายู่อันสาวพิมพ์เอ้าสาวไลหั้นแหล้วว่าเนาะบักใหญ่หนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย ใหญ่แล้วบ่
<laughs> เสาหลาย
ให้สาว
เออสาวหลายเนาะ
บ่ให้สาวหลายสุกน้องว่าโอ๊ยเป็นบ่เห็นว่าเพิ่นบ่ค่ะไอ้เพิ่นอันเพิ่นก็บ่เคยเข็นรถเนาะมันก็สิส่ายไปเนาะน้องก็โอ๊ะ
แม่นแม่นบ่เคย
วินว่าซั่นจักจะฮากจักอันนั้นน่ะเพิ่นว่าโอ้
โดย
อันสาวหลายก็
เข็นรถแล่น
ก็ แม่น
เข็นรถแล่นไปเลยได้ยายเข็นรถแล่นพี่น้องจะขึ้นในหนังนี่แหละแล่นไปของนั่นแล่นไปของนี่เนาะบนมือเนาะสไลด์เนาะ
จ้า ก็เลยโอ้อันเพิ่นเลยว่าอันเข็นเอาเองซะเพิ่นว่าอย่าให้สาวหลายเข็นเพิ่นว่าอัน
สไลด์แล้วบ่เคย
เพิ่นเข็นบ่เป็นเอื้อยก็เข็นบ่เป็นอยู่หากอันก็ เคยแบบว่า
อยู่โรงพยาบาลเนาะ
แม่นก็ชิน
แม่น
มันก็โดนๆแล้วจั่งได้เข็นก็ฮ้อยแต่แรกๆก็ฮ้อยมันก็ว่าเข็นดีๆแหน่เถาะโอ้ยคนแฮ่งก็เมายาแฮ่งก็สิมาให้กันอันแนวนี้จักหน่อยก็ฮากออกเบิด
แม่น
บ่ได้
แล้วก็
ที่จริงหานั่งอยู่บนเก่าก็ได้ช่วยเป็นคนไปแล่น
เนาะ
โดย
เอกสารน่ะแล่นน้ำก้นแล่นไปแล่นมาอยู่
บ่แม่น บ่แม่นเดะอันถ้าไปซักประวัติเนาะเพิ่นก็สิเอาคนไข้ไปซักประวัติไปถามคนไข้เองเดะว่าเป็นโรคอิหยังเป็นอิหยังมาจั่งซี้นะเราเป็นญาติแท้จริงแต่เราก็ตอบบ่คืออันคนไข้เพิ่นก็ต้องให้เอาคนไข้ไปนำไปเจาะเลือดเพิ่นก็ต้องให้เอาไปนำแม่นบ่แต่เราน่ะไปก่อนไปแล้วก็แล่นกลับมาเอากัน
อ่า อืม อืม อืม
คือกันกับเล่นละครเนาะ
ก็ญ้อนสู้ซนเนาะ
แม่น
บ่แม่น
มาฮอดจุดนี้
เอาไงมามือตะวิดนะข่อยนั่น
บ่รู้หยังเนาะมื้อนั้นน่ะ
อันมันโรงพยาบาลใหญ่คนก็หลายตาลายนี่คืออยู่ในความพันเลยอย่าหลงกัน
โดย เออ
สวยอย่าปะกันได้สวยแซนหากันอย่าปะกันได้พามีชุดไปใส่เดี๋ยวนี้โอ้ยอย่าหลงกันเพราะว่าคือเอาพี่น้องคนบ้านนอกอย่าหลงกันเพราะว่าโอ้ย
ขนาด ขนาดว่าพามียังจะได้จับ GPS เนาะ
แม่
ใกล้ๆกันเนาะ
อย่าหลงกันแม่น
ก็ยังส่งอัน GPS ให้กันพี่น้องเอ้ยกับสาวกึม
แม่น
ก็
คุมื้อนี้เดะ
คุมื้อนี่
หลงอยู่บ่
ก็หลงอยู่เดะเราก็บ่ได้ไปทั่วทีปเนาะยังอยู่แต่บ่อนเก่าหั้นแหละ
บ่ อืม
ไปนี่ก็ตึกชั้นห้าหั้น
แม่น
มื้อนั้นก็ไปซื้อแนวกินโรงอาหารแล้วก็ออกมา บ่ได้ไปทั่วทีปเนาะพี่น้องเนาะก็ย้านหลงอะเพราะมันกว้างอีหลีเนาะ โรงพยาบาลเพิ่นน่ะก็มี เบิดทุกอย่างเนาะโรงพยาบาลเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีเบิดอิหยังก็ได้
โอเคโอเคโอเค
หั้นแหละส่ำละครเนาะ
แม่น อยาก
แต่ก่อนก็เบิ่งแต่ในละครพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแต่ในหนังติ
กลัว กลัวละครข้อยว่า
ชีวิตจริงเนาะ
แม่น
สู้ชนมานำกันอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
คันแม่นว่าถ่ายออกให้ได้นี่คือสิแบบโอ้ยเนาะ
อยากถ่ายให้เบิ่งตอนไปทุกมุมทุกอย่างนะ
โดย
คือสิคักเนาะ
คำว่าอดพี่น้องเอ้ยอดเนาะอดทน
อดทน
อดทนแล้วก็คนเรา คิดดีทำดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งอยู่เดะเทวดาเพิ่นปกปักรักษาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเบิ่งอยู่ว่าเออเราเฮ็ดจั่งใดแต่ละมื้อเราเฮ็ดจั่งใด
แม่น
ว่าเราเฮ็ดแบบนี้อิหยังต่างๆบ่หั้นนะพี่น้องเนาะก็คือพี่น้องเห็นเนาะพี่น้องแล้วก็ ถามว่าอันมานี่เนาะ มีอิหยังต่างๆบ่ว่าแทรกแซงสร้างคอนเทนต์อิหยังต่างๆบ่มีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
บ่ได้สร้างเนาะอันนี้คือเรื่องจริงเลย
คือเรื่องจริง
เป็นหยังเวลาเขาถ่ายซอกกึมมักเว้าแล้วก็มักเว้าแล้วก็มัก FC สิเห็นโอ้ซอกกึมเว้าบ่ดีนี่คือซอกกึมมักถ่ายแล้วก็ซอกกึมบ่อยากให้ตัดซอกกึมบ่มักตัดคลิปนะเพราะเฮาบ่ได้ใช้คำด่าพี่น้องอยากให้เห็นเบิดทุกอย่างเฮาบ่อยากซอกกึมบ่อยากตัดต่อซอกกึมเป็นคนบ่มักมิกหั้นนะบ่อยากให้บ่ตัดออกเลยคืออยากให้เห็นทุกอย่างเลยว่าเฮาอยู่บ่ซี่กินบ่ซี่ไปบัดนี้อยู่บัดนี้เว้ากันฮักกันบัดนี้
โดย
คือเฮาอยากให้ FC ผู้ใหญ่ใจดีเห็นเลยว่าชีวิต
ก็บ่ได้ตัด
แม่นชีวิตการเป็นอยู่เฮาอยู่บ่ซี่
แม่น
เพราะว่าบางเทื่อก็สิเว้าแต่คำดีๆเอากล้องบางเทื่อก็
แล้ว
ยันหลุดคือจังเหมือนน้องพิมพ์ก็ว่าเรื่องอันนั้นก็หยอกกันนั่นแหละพี่น้องบ่ได้ตั้งใจว่าสิเว้าดอกก็คือแบบพอเว้าแล้วเออโอเคแนวใดสิผิดเฮาก็บ่เว้าซะนะ
โดย โดยแม่น
เฮาสิหยอกกัน หยอกกันก็แต่บางเทื่อก็ขอโทษขออภัย FC เทื่ออยากหยอกกันน้องนุ่งนะ
โดย
ให้กันด่ากันตามภาษาน้องนุ่งฮักกันอีหลีพี่น้องใช้คำแบบว่าฮักกันอีหลีกับคำนี้แฮงมาอยู่เป็นสิสนิทกันจนบอกว่าโอ้
โดย
พามีแบบว่าสินะว่าหยอกกันนั่งกินข้าวอันกับสลายมื้อนะว่าพามีว่าหยอกกันว่ากูมึงตามภาษาไอ้น้องพามีว่ากูสิผูกแขนเอามึงเป็นน้องหักมึงสิเป็นอยู่บ่
<chuckles>
เมื่อเนี่ยกูสิขางัวตัวหนึ่งแล้วว่าหยอกกันกินข้าวนะแล้วก็หัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังดอก
อืม
ถ้าคนอื่นฟังสิโอ้มึงเว้าบ่สุภาพเนาะว่ากูมึงสินะ
แม่น ตามประสาคนบ้านเราเนาะพี่น้องเออเว้ากันเว้าแล้วก็ลืมนะพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็เออเว้าหยอกกันต่างนู่นนั่นนี่เนาะก็ตามประสาคนบ้านเราหั้นแหละ
แม่น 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 คำว่าใส่นี่คือสนิทกันหักกันคือน้องตัดจากใส่ปันกันได้พี่น้องคันใส่คำว่ากูมึงหั้นนะ
แม่น แม่นแม่น
อันบางเทื่อนะคือพามี เว้ากับลาตีกันเว้าส่วนตัวบ่ได้ออกกล้องก็ว่ากูมึงแม่นบ่แน่นให้บอกพี่น้องมันเป็นแบบนั้นดอกอันนั้น
แม่น <chuckles> โดย
อันนี้ว่าอันนี้อธิบายให้ FC เข้าใจเนาะพี่น้องแล้วก็ซอกกึมอยากขอบคุณเนาะอยากขอบใจอยากขอบคุณบ่ว่าจะเป็นทางพี่ซาร่าเนาะขอบคุณเด้อพี่ซาร่าแล้วก็พระอาจารย์อยู่นอร์เวย์อยู่
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียเนาะแล้วก็พี่รอเนาะอยู่สวีอยู่อะไรหยังก็หลายประเทศบัดนี้อยู่นอร์เวย์แล้วก็แม่ฮักอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะแล้วก็ พี่ ไกสอนพี่ไกสอนอยู่ทางเนเธอร์แลนด์แล้วก็ ทุกๆคนที่เฮาบ่ได้เอ่ยชื่อที่เฮาบ่ได้เอ่ยชื่อมาก็ขอบคุณทุกคนเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ให้เฮาเป็นสะพานบุญเจ้าของเงินเนาะที่ให้มารักษาน้องพิมพ์ครั้งนี้เนาะถ้าบ่มีพวกเพิ่นก็บ่ได้มาฮอดจุดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่มีเงินเนาะเฮาก็ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นแล้วก็ขอบคุณ
โดย โดย
FC ทุกๆท่านพ่อแม่เนาะป้าลุงที่ให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาตลอดเฮาก็อ่านแล้วเฮาก็เบิ่งเนาะเฮาบ่ได้เลื่อนผ่านดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นแม่น
โดย
แล้วก็นี่แหละคือคำขอบคุณทุกๆคน ถ้าบ่มี FC ทุกคนเฮาก็บ่ได้มาอยู่จุดนี้ก็บ่มีวันนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้สกึมขอบคุณจากใจเนาะและขอให้พวกเพิ่นที่สนับสนุนตลอดมาให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะบ่มี
แม่น โดย
พยาธิโรคาอย่ามาใกล้เนาะพี่น้องเนาะสิ่ง
โดย
โดย
ที่ทุกคนปรารถนาก็คือบ่อยากให้มีแหละพยาธิโรคานี่ถ้ามันมีมันก็บ่ได้หาเงินหาคำนี่แหละพี่น้องเอ้ยขอให้ทุกคน แข็งแรงเนาะเฮ็ดหยังก็ซื้อได้ขายหมานพี่น้องเอ้ยที่มาเบิ่งคลิปน้องพิมพ์ขอให้ได้บุญนำกันหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย โดยสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับเลยบ่ถึงเจ้าก็ได้
ก็สิกลับเลยบ่คะมีเอ้ยแต่ก็เดี๋ยวสิ้ไปอันเดี๋ยวสิ
โอ
แบ่งเงินไว้เจ้าเนาะไปชำระหมอนั่นนี่แล้วก็
โอเค โดยโดย
เฮาก็สิพาเจ้าไปปตท.ไปปั๊มเนาะแล้วก็กลับมาส่งเจ้าเทื่อหนึ่ง
โดยโดย
เพราะว่าแถวนี้คือสิบ่มีตู้ ATM เนาะบ่คะมี
คือสิบ่มีดอกข้อยว่า
ว่านี่ก็ไปกินข้าวบ้านพี่คมพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวปุ้น
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เลี้ยงตำบักหุ่งขอบคุณพี่คมเด
คม้
อพี่คมพี่เอเด้อ
โดย <chuckles>
ให้พี่คมพี่เออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเนาะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่จากบุรีรัมย์เนาะมื้อนั้นเนาะที่มาแวะหาลูกเนาะ
โดย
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 บ่ฮู้ว่าเพิ่นกลับบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหนองคายเพิ่นมาหรือยัง
แล้วก็ขอบ
แล้วก็พ่อมามื้อวานนี่เนาะ
โดยแล้วก็ขอบพระคุณเนาะแม่แตนเนาะจากหยังเกาะ
พ่ออิหยัง
เพิ่นอยู่หยังเกาะ
อำเภอพลบ่
อำเภอพลเนาะขอบคุณแม่แตนเด้อแม่แตนหรือแม่แตนนี่แหละ
อ๋อ โดย
แม่แตนแม่แตน
พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ
แล้วก็ คุณพ่อเมื่อวานนี้เพิ่นมาหาเพิ่นเป็นอาจารย์สอนเพิ่นก็เสียเลยแหละแต่เพิ่นก็ยังสอนอยู่เพิ่น
โดย
โอ
ก็มาซอยเงิน500 บาท
้โดยโดย
แล้วก็นมให้น้องพิมพ์เนาะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ชนทิชาเนาะที่มื้อนี้เพิ่นก็ใส่ใจตลอดสิฝากนมให้น้องพิมพ์กินแต่เพิ่นอยู่จังหวัดใดบ่ได้ถามเพิ่น
โดย ลืมบ่ได้อีกท่านก็คือพี่วัดเนาะพี่น้องแล้วก็มีไผอีกมาหาเรา
แม่น พี่จำลองก่อนน่ะนี่ทำมาแรกๆหลายๆคนพี่น้องเอ้ยเซากึม้อาจสิบ่ได้เอ่ย
โอ โดยโดย
พ่อบุรีรัมย์เนาะเพิ่นก็มากับแม่
ชื่อ แม่น
โดยแม่น
พี่จำลองที่ว่าแรกๆที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นขายลอตเตอรี่เพิ่นว่าเพิ่นนั่นพิการคือกันเพิ่นเกิด
โดย
โดย
อุบัติเหตุเพิ่นก็ช่วยเหลือน้องพิมพ์มาค่าโรงแรมตั้งแต่เฮาอยู่โรงแรมบ่มี
แม่น
แล้วก็เซากึมนึกถึงทุกคนเด้อพี่น้อง
ๆโดย
นึกถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนึกถึง FC ทุกคนที่ให้
แล้วก็พ่อขายกับข้าวแม่นบ่ ที่ว่าในโรงบาลแม่นบ่
แม่นๆ
โอ้โดย
คุณพ่อขายกับข้าวอยู่ศูนย์หัวใจนี่
โดยโดย
เพิ่นก็มาเยี่ยมน้องพิมพ์ตลอดเนาะแล้วก็ช่วยเหลือกันตลอดบ่ปะบ่ถิ่มลูกให้คำแนะนำ
ไปอีกผู้หนึ่งจะลืมผู้หนึ่งเด้นี่พี่ตาล
ไป พี่ตาล
อ๋อ
พี่ตาล
ขอบคุณพี่ตาลที่ว่ามาเป็นแนะนำไปนั่นไปนี่
พี่ตาล แม่น
เดี๋ยวกลับไปสิหาแนวมาฝากเพิ่นอยู่
มีแต่คน น่ารักเนาะแล้วก็เป็นมิตรที่ดีเนาะ
แม่น
ถึงว่าเราเป็นคนลาวเรามาอยู่เพิ่นก็ มาแบบยื่นน้ำใจให้เราเนาะเล็กๆ
แม่น
โดย
น้อยๆก็เราก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนเนาะที่ว่าให้ความปรึกษาแล้วก็
โดยขอบคุณหลายๆเนาะ แม่น
ให้ความเมตตา
โดย
ลูกๆทั้งหลายเนาะแล้วก็น้องๆทั้งหลายก็ขอขอบคุณขอบคุณห
ເນາະ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ຊຸມເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍໃຫ້ສາວກຶມ ແລະກະສາວໄລເດີນທາງປອດໄພເນາະ ໄປຮອດຄອບຄົວ ໄປຮອດເຮືອນຮອດຊານ ຮອດຄອບຮອດຄົວເດີເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ທາງພີ້ກະຊິເບິ່ງແຍງສາວພິມເພິ່ນຖ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍໃຫ້ອາການເພິ່ນດີຂຶ້ນ ຫາຍວັນຫາຍຄືນ ເປັນໄປໄດ້ກໍຈຸເຈົ້າມາກໍໃຫ້ເພິ່ນແຂງແຮງ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ກໍຝາກເບິ່ງນ້ອງແດ່ເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ກະສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເບິດ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.